他总是只留下电话号码，从不肯让我送他回家。听说你也曾经爱上过他，曾经也同样无法自拔。你说你学不会假装潇洒，却叫我别太早放弃他。把过去全说成一段神话，然后笑彼此一样的傻。我们怎么在乎他，却被他全部抹杀。越疼他越伤心，永远得不到回答。到底他怎么想？应该继续猜测吗？还是说好全忘了吧？找一个承认失恋的方法，让心情好好的放个假。当你我不小心又想起他，就在记忆里画一个叉。他总是只留下电话号码，从不肯让我送他回家。听说你也曾经爱上过他，曾经也同样无法自拔。你说你学不会假装潇洒，却叫我别太早放弃他。把过去全说成一段神话，然后笑彼此一样的傻。我们怎么在乎他，却被他全部抹杀。越疼他越伤心，永远得不到回答。到底他怎么想？应该继续猜测吗？还是说好全忘了吧？找一个承认失恋的方法，让心情好好的放个假。当你我不小心又想起他，就在记忆里画一个叉。就在记忆里画一个叉，就在记忆里画一个叉。
สวัสดีครับคุณแนนนะครับคลิปนี้คุณแนนจะมาสอนท่าดิบนะครับในเพลงคู่กัดในเวอร์ชันของ ภาษาจีนนะครับผมซึ่งจะมีทั้งหมด4แบบเช่นเดียวกัน แล้วก็จะสอนทั้งหมด ผมจะสอน1ทิศนะแต่ว่าจะเต้นทั้งหันหน้าแล้วก็หันหลังนะครับเพื่อให้เกิดการเข้าใจง่ายนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยที่8ที่1ครับ8ที่1คือให้เราเอามือวางแบบนี้ก่อนนะเอามือมาไขว้กันแบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับให้เราเตะเท้าข้างขวาขึ้น1 กระโดดนิดนึงสวยมากเลยนะ1ตามด้วย2กระโดดขึ้น3 4หลังจากนั้นนะครับก้าวเท้าข้างขวา5บิดตัวกลับมา6หลังจากนั้นเตะ kick ball kick for change นะครับ7และ8หลังจากนั้นนะครับ ก้าวเท้าข้างขวานับ1ก้าวเท้าข้างซ้ายเตะ2ถอยหลัง3ถอยหลังข้างขวา4บิดตัวย่อลง5 6อีกครั้ง7 8หลังจากนั้นมัมโบ้ชาชาชา1 2 3และ4 5 6 7และ8หลังจากนั้น1 2 3และ4 5 6 7 8โอเคเดี๋ยวผมจะเต้นหันหลังให้ดูนะครับพร้อมกัน5 6 7 8เท้าข้างขวานับ1 2 3 4 5 6 7และ8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3และ4 5 6 7และ8 1 2 3และ4 5และ6และ7และ8โอเค เล่นทั้งหมด4ทิศทางนะครับแต่ที่ผมสอนทิศทางเดียวแต่ว่าหันหน้าหันหลังเพื่อให้เกิดความเข้าใจง่ายนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับหรือกดกระดิ่งเอาไว้นะจะได้มีการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆขึ้นมานะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ